No, no.
บอสทำอะไรอ่ะ บอส บอสทำอะไรอ่ะ บอสครับทำอะไรครับ บอสทำอะไรครับแม่เหม็นขี้ว่ะ ขี้เหรอ ขี้เปล่า ขี้หรือเปล่า ขี้เปล่า ขี้เปล่า ฮะ ขี้หรือเปล่าไม่ขี้เหรอไหนดูดิขี้เปล่า ฮะ
No, no.
No no ได้ไงขี้ไหม ขี้เปล่าอ้วน ดูดิขี้เปล่า
Oh no.
Oh no Oh no ไหนแม่ดูดิขี้เปล่าแม่ว่าขี้แน่ๆเลย ยอมรับความจริงมาเดี๋ยวนี้ขี้เปล่า ขี้ไหมครับ ขี้เปล่าอือเปล่า ฮะ น้องบอสขี้ไหมไหนดูนะดูนะ
No.
No อะไรล่ะแม่ขอดูหน่อยนะครับ อ่ะ แม่ดูด้วยนะ แม่ดูนะแม่ดูนะ แม่ดูนะ แม่ดูหน่อย ไหนขอดูหน่อยดูนะ ดูนะ ไหนดูหน่อย
No.